สวัสดีครับ ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ อันนี้คือ จุดที่สองนะครับ ที่ผมเดินทางมาวันนี้นะครับ ต่อเนื่องกันหลายวันแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผม Varagran สง่าดีนะครับ ได้เดินทางมา ขอบคุณพี่น้องผู้นำท้องที่ท้องถิ่น พี่น้องอสมนะครับ วันนี้ จุดเทศบาลตำบลหนองกุง อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม นะครับ มาขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนนะครับ ท่านเหล่านี้คือผู้นำที่เสียสละ ที่มีจิตอันเป็นกุศลจิตศรัทธานะครับ ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนใน เทศกาลประเพณีสงกรานต์บ้านเรานะครับ วันนี้นะครับก็มีน้ำใจเล็กน้อยนะครับ ไม่มากด้วย สิ่งของทรัพย์สินแต่ก็มากด้วยหัวใจที่คิดถึงกัน แล้วก็มาขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนด้วย นะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ตำบลหนองกุงพี่น้องชาวอำเภอชื่นชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัย ในการเดินทางไปมามีความสุขกับสงกรานต์ปีนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ